น้ำตาไหลหมด อ่ะวันนี้ก็คุยต่อ นะบอกไว้ตอนต้นเดี๋ยวจะลืม วันพุธกับวันศุกร์ไม่มานะครับขอลา ก็มากันก็แล้วกัน นะฮะมีเวลาก็มามาสวด <coughs> ไม่ต้องไปห่วงใคร <laughs> ห่วงตัวเองนะครับห่วงตัวเอง <coughs> อ่ะวันนี้มาคุยต่อ เรื่องที่คุยก็คือเรื่อง <coughs> สุขขัง สุขขังก็คือสุข สุขะ สุขขัง อันนี้ก็คือ เวลาที่เราทำบุญ พระก็จะ ให้ศีลให้พร แล้วก็จบลงด้วย อายุ วันโนสุขังพลัง อันนี้ก็คือพรจากพระ นะเหตุที่ต้องเอาตรงนี้มาคุย เพราะว่า <coughs> ถึงท่านจะให้พรมา พรนั้นก็ยังคงต้อง ทำให้ครบกระบวนการ นะก็คือกระบวนการของเรามีอย่างน้อยๆหรือกลุ่มใหญ่ๆอยู่สามตัว ก็คือ ทำบุญ หรือทำบุญใหญ่ หรือเรียกมหาทาน ทำบุญมหาทาน อันที่สองก็คืออธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็ได้พร อันนี้ก็ต้องไปถึงกลุ่มที่สาม ก็คือต้องไปทำเหตุให้ตรง ฟังให้ดีนะ ต้องไปทำเหตุให้ตรง ไม่ใช่พอพระบอกว่าอายุวันโนสุขังพลัง แล้วท่านก็อายุยืนยาวไปหนึ่งร้อยยี่สิบปีไม่ใช่ นะครับ ถ้าท่านไม่กินข้าว ป่วยไม่กินยาท่านก็จบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือว่าให้มาแล้วท่านก็ต้องทำเหตุให้ตรงกับตัวนั้นนะครับ เหมือนกับ <coughs> เวลาที่ ใครไปไหว้พระเขี้ยวแก้ว อย่างเงี้ยนะทำไมต้องมาเน้นพระเขี้ยวแก้ว เพราะว่าอันเนี้ยเรียกว่าของแท้ของจริงๆ แล้วก็มันคงสภาพเดิมอยู่ ส่วนเวลาที่เราไปไหว้ที่อื่น <coughs> เป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ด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 ไม่แน่บางที่เป็นของพระอรหันต์ นะเป็นของพระอรหันต์เราก็ไม่รู้ว่าที่ไหน เพราะเขาไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นของใครก็บอกว่าเป็นของเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าพระธาตุ นะถ้าเป็นของคนอื่น แต่คราวนี้เราก็เหมารวมไปหมดแล้วมันจะไม่ขลังนะ <coughs> สมมติว่าเราไปไหว้นะเราไปไหว้ ครั้งหนึ่ง ใครไปครั้งหนึ่งก็จะได้บุญไปนะทางตำราเขาก็เขียนไว้ <coughs> ถ้าไปไปครั้งหนึ่งก็ได้ได้บุญมงคล เป็นมงคลความดีกับชีวิต ถ้าไปสองครั้งก็จะได้วาสนานะ ไปสามครั้งก็จะได้บารมี ตรงนี้ นะใครไปสามครั้งก็พอละ แต่มีบางบางคนไม่พอ ก็ไปถึง
สิบครั้ง
ไปถึงครั้งที่ห้า
ได้อะไร
นะฮะ ไปถึงครั้งที่ห้าเพื่อให้มันได้สามแล้วก็ไปห้านะ ไปครั้งที่ห้านะ ทางตำราก็เขียนบอกว่า <coughs> ก็คือปรารถนาใด ก็ได้ สิ่งนั้นสิ่งที่ปรารถนานะ สิ่งที่ปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนาก็คือ อายุ วัณโณสุขังพลัง นั่นคือ ไปถึงมา
โอ้สี่ครั้งพอดีเลย
สี่ครั้ง ถามเหมือนทีสี่ครั้ง
สี่
นะ ไปปักกิ่ง ไปปักกิ่ง อ่ะคราวนี้พอไปถึงห้าครั้งไม่พออีก ไปเจ็ดครั้งให้มันได้เจ็ดครั้งนะตามที่เขาว่าเจ็ดครั้งก็คือ <coughs> เอ่อ พวกโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน เหมือนกับ เหมือนกับ สวดยันทุนนิมิตตัง ฟังให้ดีนะ เหมือนกับสวดยันทุนนิมิตตังอยู่บ่อยๆ ตรงนั้น ภูตผีปีศาจเคราะห์ร้ายอะไรต่างๆ เข้ามาถึงตัวไม่ได้นะ อันนี้หลายคนก็ไม่พออีก เก้า เจ็ดครั้งก็ไม่พอ ก็ไปเก้าครั้ง เก้าครั้งตำราก็เขียนไว้ว่า ก็จะได้ ปิยสิทธิ์ ปิยสิทธิ์ ปิยะก็คือ ความเป็นที่รัก นะ สิทธิก็คือประสบความสำเร็จ <coughs> แต่ก็หมายความถึงว่าเป็นที่รักของ มนุษย์ อมนุษย์ และก็เทวดาทั้งหลาย ก็เหมือนกับ สวด มหาเมตตา สม่ำเสมอ เหมือนกันนะ ตอนนี้พอเลยไปถึงสิบครั้ง
นึกไม่ออกเลย
สาธุด้วย นะครับ สาธุ
แบ่งมาบ้างดิ
นะเหตุที่ต้องมาคุยนะ เพราะไม่เห็นตัวเป็นๆ ที่ดีก็คือว่า มันเป็นแรงบันดาลใจ เป็นศรัทธา ศรัทธาให้คนที่ไป ส่วนคนที่ไม่ได้ไป พอเห็นเขาทำ ก็มีความรู้สึกว่า เออ ดีจังนะ ดีจังนะ แล้วก็ได้ผลบุญกุศลไปด้วย เพราะว่าเราที่เรามาดูเรื่อง บุญกิริยาวัตถุสิบ พอไปแล้วก็มาบอกชาวบ้านเขา ไม่ได้มาโชว์ ไม่ได้มาอวด แต่มาบอกว่าไปทำบุญใหญ่มา แล้วก็มาบอก แล้วคนที่รับไปก็อนุโมทนา อาจจะไม่ได้เขียนมา อาจจะไม่ได้บอกซึ่งๆหน้า แต่ว่าในใจนั้นก็คืออนุโมทนาสาธุ ไม่ได้อิจฉาว่า โอ้ทำไมแกไปได้ถึงขนาดนี้วะ ไม่มีอะไรทำเลยไงวะ
เออ
ก็ไม่อิจฉากันนะเลย อ่ะนั่นก็คือว่า ทำไม พอไปแล้ว เก้าครั้งสิบครั้งได้ปิยสิทธิ์เป็นที่รักของ มนุษย์อมนุษย์เทวดาอะไรต่างๆทั้งหลายแล้ว หรืออีกข้อก็คือได้สรรพสิทธิ์ ได้สิทธิความสำเร็จทั้งหลายทั้งมวล แต่คราวนี้ตรงนั้นน่ะมันก็ได้ตัวหนังสือมา ใช่ไหมมันต้องไปถึงข้อที่สาม ต้องไปทำเหตุให้ตรง ทำยังไง อมนุษย์ หรือเทวดาถึงจะมารักเราดูแลเรานะมาคุ้มครองเราฉะนั้นเราก็ต้องมีกระบวนการนะอ่ะตอนนี้ก็มาดูถึงตัวสุขขัง <coughs> ความสุขนะฮะความสุขตัวนี้ก็คือ ชีวิตของเราก็จะประสบแต่สิ่งที่ น่ารักน่าพอใจนะครับอันนี้ <coughs> ความสุขของเราก็มี จริงๆก็ตัวเดียวกัน สุขมากกับทุกข์น้อยเพราะว่าพุทธเจ้าบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์ไม่สุข มนุษย์ไม่สุขเพราะว่าสุขของมนุษย์ไม่แท้ ใช่ไหมมันสุขของมนุษย์ไม่แท้อย่างกับมนุษย์อิ่มข้าว เรียกว่าสุข เดี๋ยวมนุษย์ก็หิวอีก ก็แสดงว่าสุขเมื่อกี้นี้อีกสักพักหนึ่งก็ทุกข์อีกแล้วนะเพราะนั้นก็คือว่าพออิ่มก็เรียกว่าทุกข์น้อย นะพอเข้าใจตรงนี้นะอันนั้นก็คือสุขมากกับทุกข์น้อยก็จะเป็นอาการแบบนี้ คราวนี้สุขมากสุขยังไงก็อันที่หนึ่งสุขมากก็คือ ก็เหมือนกับตอนที่เราคุยกันเรื่อง อันแรก อายุ อายุก็คือสุขภาพดี ไม่มีโรค นะอโรคยาปรมาลาภาตรงนี้ก็ทุกคนก็มีความสุข นะสุขภาพดีก็จะมีความสุข แล้วพอมาถึงข้อที่สองก็คือมี ยังจำได้ไหมคุยเรื่องสภาพคล่อง นะมีเงินใช้ ก็ถือว่าเป็นสภาพคล่อง นะฮะมี การที่ทำการทำงานดีนะมีครอบครัวดีอะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นสภาพคล่องของเราทั้งหมดอะไรที่มันไม่ดีก็คือไม่คล่องนะที่คุยกันไปแล้วนะ คราวนี้พอมาถึงทางพระ สุขของเราจะสุขได้ยังไงสุขของเราก็คือ จิตสงบ จิตสงบแล้วก็กิเลสน้อยเมื่อไหร่ก็ตามแต่มันไม่หมด <laughs> จะมาบอกกิเลสหมดไม่ได้พวกเราต้องเขียนได้แค่นี้ว่ากิเลสน้อยลงกิเลสน้อยลงแล้วมันน้อยลงบางวันด้วย นะ และบางวันมันก็โผล่ขึ้นมาเยอะกว่าเก่าอีกนะเพราะว่าเราก็เป็นอย่างเงี้ย
บางเวลา มันเป็นบางเวลา
มันแล้วแต่สิ่งเร้า แล้วแต่อารมณ์ของเราจะไปปะทะนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างเงี้ย ก็คือว่าถ้ากิเลสน้อย และเรามีจิตที่สงบ ก็คือการทำสมาธินะ การทำสมาธิ แล้วเราก็ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นเขานะ ทั้งหมด เราก็จะเกิดความสุขขึ้น ความสุข อ้าว คราวนี้พอมาถึงกลุ่มที่เรียกว่าทุกข์น้อย เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนอุดมการณ์ หรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดนะ จากเดิมๆเสียนะ ตรงนี้ใครๆก็คงต้องโกรธอะว่า จะมาเปลี่ยนวิถีชีวิตฉันได้ยังไง อันที่หนึ่งคือ มักน้อย เพราะคนส่วนใหญ่ มักมาก นะ คนส่วนใหญ่จะมักมากนะ มักมากคือ นะครับ <coughs> คือกิน
เยอะๆกินเยอะๆ
เขาบอกว่า กินแค่อิ่ม กินแค่อิ่ม บางคนก็มื้อละร้อย บางคนบอกว่าฉันกินมื้อละสามหมื่น ก็ถามว่าตรงเนี้ยมัน มันมักมากไปหรือเปล่านะ เกินเหตุไปหรือเปล่า ตรงนี้นะ สมถะเรียบง่ายนะ ก็คือมักน้อย จริงๆแล้วมักน้อยเนี่ยมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือคำว่า สันโดษ สันโดษแปลว่า สันโดษแปลว่ามักน้อย
โอ้ เป็นเยอะกู
นะ สันโดษแปลว่ามักน้อย แต่ว่าเหตุที่ไม่ค่อยไม่ค่อยตรงกันเลย นิดนิดหน่อยหน่อย ก็คือคำว่าสันโดษเป็นเรื่องของใจ
ใจ
เป็นเรื่องของใจ ซึ่ง เวลาที่เราบอกว่าคนสันโดษเนี่ย ไอ้นี่อยู่คนเดียว ไม่เอาอะไรกับใครทั้งนั้นเลย จริงๆไม่ใช่ ตรงนั้นไม่ได้เป็นสันโดษของพระพุทธเจ้า สันโดษพระพุทธเจ้าเนี่ย คือทำเต็มที่ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นนะ ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างทุกอย่างที่เราทำอยู่เนี่ย พอใจในผลลัพธ์ที่เราทำเต็มที่แล้ว ตรงนั้นเรียกว่าสันโดษ นะครับ เรียกว่าสันโดษ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี ความคิดอย่างนี้ เราก็จะมีความสุขขึ้น อ่า ข้อที่สามก็คือ ไม่เบียดเบียนนะ ไม่เบียดเบียน เวลาที่เราจะมีความสุขได้ เรามักจะทำให้คนอื่นเขาไม่มีความสุข คือเราไปเบียดเบียนเขานะ เราไปเบียดเบียนเขา เหตุที่เราต้องเบียดเบียน เพราะว่าบางอย่างของมันน้อย <laughs> มันต้องแย่งกันนะมันต้องแย่งกันแล้วบางทีของบางอย่างเราชอบมากกว่าคนอื่น เราก็ไปแย่งเข้ามาเพราะนั้นตรงนั้นก็คือทำให้ ไปเบียดเบียนคนอื่นจริงๆแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นเฉยๆเบียดเบียนตัวเองด้วยบางอย่างนะสิ่งที่ไม่ควรทำก็ทำ นะอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเงินเดือนเท่านี้ <coughs> ใครเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเป็นเจ้าภาพกฐินทีนะใส่เข้าไปเลยเงินเดือนหมื่นหนึ่งใส่ไปห้าพันไม่ต้องกินเงินเดือนนั้นนะตรงนี้ ก็เบียดเบียนตนเองเพราะนั้นก็ต้องใช้ สมองเยอะๆ ข้อที่สี่คือ สาระมีสาระ ตรงนี้คือเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวของเราเอง ว่าเป็นคนมีสาระ อ่าสมมติว่า กินอาหาร ต้องถามว่าสาระของอาหารคือ
ทำให้อิ่ม
อิ่ม
ทำ
ให้ร่างกายมีกำลัง นะพอจะไปปฏิบัติงานไปทำอะไรต่ออะไรได้นั่นคืออาหาร เสื้อผ้า มีไว้เพื่อ
ใส่กันความหนาว
นะคลุมร่างกาย
กายไม่ชอบ
นะเพื่อกันร้อนกันหนาวอะไรก็ได้นะ
โอ้
นี่ก็คือสาระของเสื้อผ้าถามว่านาฬิกา สาระของมันคือ
ให้เวลา
เวลา เวลา บางคนไปล่อสักสิบล้าน ไม่ใช่สาระของนาฬิกาใช่ไหม มันสักสิบล้านแล้วก็ซื้อแจกคนได้ทั้งจังหวัด
กิเลส กิเลส กิเลส
<laughs> เหลือละเจ็ดแปดร้อยเนี่ยนะ
กิเลส
<laughs> อ่ะมีสาระ <coughs> เช่น รองเท้า บางคนต้องไปอิตาลี บางคนต้องไปญี่ปุ่น มีหมอที่ไปด้วยกันไปออสเตรเลียโอ้ยแกดีใจมากเลยนะยี่ห้ออะไรแกไม่รู้แกพุ่งเข้าใส่เลยก็คว้ามาได้สี่ห้าคู่มีความสุขแกมากเลย เราเคยซื้อสามร้อยสี่ร้อยนะ ไปเจอแกว่าห้าพันมั่งหมื่นหนึ่งมั่งเราก็ตกใจหมอ เอาไปทำอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยไอ้ยี่ห้อนี้นะไม่มีขายเลยนะยากมากเลยนะที่จะเจอนะโอ้โห
ติด
หามานานแล้วเนี่ยแล้วแกก็ซื้อไป
ย่อ
ความจริงแล้วสาระของรองเท้าคือ
ใส่
ใส่
กัน
กันเสี้ยนตำตีน
กันร้อน
อ้าวสมมติรถยนต์สาระคือ
เดินทาง เดินพาหนะพาให้ได้
เขาเรียกแทนตีน
แขนติด
แทนตีนคือไปไหนก็ไม่ต้องเดินอันนั้น นะ เพราะฉะนั้นอย่างกับพวก อเมริกัน ดำๆ เขาจะซื้อ คันเบิ่มเทิม ไปทีหมดทั้งบ้าน นะหมดทั้งบ้าน แต่ของคนไทย ซื้อรถ เอาไว้ทำ
ของ หน้าใหญ่
เอาไว้ทำหน้า ทำหน้า มึงขี่รถอะไรวะ
สวิฟครับ
มีโตโยต้า ไอ้นั่นมิตซูบิชิ นะไอ้นั่นซูซูกิอะไรเงี้ยก็ว่าไป ไม่มีเกรด นะอย่างน้อยต้อง บี เอ็ม ต้องเบนซ์ต้อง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 ที่ราคาสูงเพราะฉะนั้นคนไทยก็ เอาไอ้ที่ฝรั่งเขาเรียกว่าตีน เอามาทำ เราก็แสดงว่าเราไม่รู้ว่าสาระของแต่ละเรื่องคืออะไรใช่ไหม เข้าใจ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาปรับทัศนคติของเรานะปรับอุดมการณ์ของเราเสียว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมีรองเท้าถึงสองร้อยคู่ ของบางคนของดาราบางคนเนาะไปโอ้โห มันจะเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
เปิดแอร์ด้วย
เสื้อผ้าไม่รู้กี่ร้อยชุด
แล้วรองเท้าร้อน
ใช่ไหมมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้หรือบอกว่าบางชุดไม่เคยแตะเลยซื้อมาแล้วบางอย่างก็แพงแพงแล้วก็ไม่เคยได้ใช้บอกเอามาทำไม มันอยากได้ เพราะนั้นก็คือสาระไม่ใช่ อ้าวตอนนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ถ้าจะสุขได้เราต้อง ไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ประมาทเขาก็มี จำได้เลย ไปวัดนะพระท่านก็ถือตาลปัตรนะองค์แรกก็ถือว่า ไปไม่กลับ นะไปไม่กลับ คนก็เรียกว่านี่เป็นงานศพ ก็ต้องไปไม่กลับจริงๆแล้วตรงนี้
นิพพาน
เพื่อให้เราไม่ประมาทเรื่อง เรื่องเวลา ให้เราไม่ประมาทเรื่องเวลามันไปแล้วมันไม่กลับมันไปแล้วมันไม่กลับ เวลาทุกคนมีเท่ากัน แต่ใช้แล้วไม่เท่ากันบางคนได้งานกองโตบางคนยังไม่ได้งานเลย นะ เวลามันก็แปลกอย่างหนึ่ง ใช้ ก็หมด
ไม่ใช่
ไม่ใช้ก็ยังหมดอีกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม อ่ะอันที่สอง พระองค์ที่สองก็ถือตาลปัตรหลับไม่ตื่น หมายความว่าป้าแป๊วคือ <laughs> หลับไม่ได้
ลืมแล้ว
พระพุทธเจ้าบอกว่า คนที่ งมงายอยู่ในกิเลส นะหลงงมงายในกิเลสเหมือนกับคนที่หลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ประมาทเรื่องกิเลสนะต่อไปก็ องค์ที่สามถือตาลปัตรฟื้นไม่มีนะเราก็นึกว่าตาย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 เยอะ จริงๆฟื้นไม่มีนะครับในทางพระจริงๆเขาพูดถึงพระอรหันต์ พระอรหันต์สิ่งที่ ฟื้นไม่มีตัวนี้ก็คือตัว
กิเลส กิเลส กิเลสนะ
อนุสัยกิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์ นะสังโยชน์ก็คือว่าทั้งสิบตัวเนี้ยทั้งสิบตัวนะของของอนุสัยกิเลสเนี่ย มันไม่ฟื้นอีกแล้วในพระอรหันต์ ในพระอนาคามีกับในพระโสดาบันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่เวลาที่เรามาใช้ตรงนี้เราแค่เอาตื้นๆพอว่าตรงนี้คือ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเรา มันไม่กลับมาอีกแล้ว ให้ไปดึงยังไงก็ตามแต่เราก็รู้ตัวว่าตอนนี้เรา เข้าเลขนะสะพานโน้นสะพานนี้แล้วนะพระรามพระรามเลยก็เยอะแยะหมดนะตอนนี้ก็อาจารย์ก็จะไปพระรามแปดแล้ว <coughs> นะป่าก็ไปแล้วจะขึ้นพระรามเก้าแล้ว <laughs> ไกลไกล อ่ะไปไหนก็ตรงนี้ก็คือว่าไม่ประมาทในสังขาร ไม่ประมาทในสังขาร ตัวสุดท้ายพระองค์สุดท้ายไม่ใช่ตัว หนีไม่พ้น คือ
กรรม กรรม
กรรม
กรรม
กรรม คุยกันรู้เรื่องกันแล้ว หนีไม่พ้น ก็คือกรรม ก็ไม่ประมาทเรื่องกรรมเพราะนั้นต้องทำความเข้าใจคำว่ากรรม กรรมมีอยู่ สิบสองตัว กรรมมีอยู่สิบสองตัว ใครๆก็บอกว่าเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นที่บอกว่า มหาทาน อธิษฐาน ทำเหตุให้ตรง นะ ถ้าทุกคนทำได้ ถ้าทุกคนทำได้คุณว่าเราจะเกิดมาหน้าตาอย่างนี้ไหม เราจะลำบากยากเย็นอย่างนี้ไหม นะขอก็เราก็ขอพร ขอฉันหน้าตาดี ขอฉันมีสตางค์เยอะๆนะร่ำรวยมากๆขอให้ฉันอายุยืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่มีใครจน
สวยทุกคน
ใช่ไหม
หล่อทุกคน
ทุกคนก็ไม่มีใครอายุสั้น เห็นป่ะ ทุกคนก็หน้าตาดีหมด นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องอธิษฐานต่อ อธิษฐานต่อ ต้องทำเหตุให้ตรงนะต้องทำเหตุให้ตรงนี่ไงถึงได้บอกว่าทำไมคนถึงเกิดมาทั้งๆที่ทุกคนก็อยากอธิษฐานทั้งนั้นว่าเกิดชาติหน้าขอให้รวยเกิดชาติหน้าขอให้เจออย่างโน้นนี้ที่ดีๆทั้งนั้นแต่มันก็ไม่เจอเพราะ ไอ้สิบสองตัวเนี่ย
ไม่ตรง
เพราะกรรมสิบสองตัวเนี่ย เพราะนั้นสิบสองตัวก็มีอยู่สามกลุ่มค่อยๆไล่ไปไม่ไม่ได้ห่วงว่าจะรู้นะห่วงว่า จะไปทำหรือไม่ทำจะเข้าใจมันหรือเปล่าอ่ะกลุ่มที่หนึ่ง ก็คือคารุกรรม
อ๋อ
นะกลุ่มตรงนี้ก็คือว่า
ทำ
กรรมที่เราทำมาตลอดเวลาเนี่ยพอไปถึง จุดสุดท้ายที่เรียกว่าจุติ สุขจุติจิตจิตดวงสุดท้าย ตัวไหนจะโชว์ นะตัวไหนจะโชว์ก็เรียกว่าถ้าทำกรรมใหญ่นะไป ด่า พระอรหันต์ <laughs> ตรงนี้หรือว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือทำร้ายพ่อทำร้ายแม่คารุกรรมตัวนี้
ทำไม่แตก
มันส่งผลเป็นตัวจุติจิต เป็นตัวจิตดวงสุดท้ายแน่นอน คราวนี้ว่าตรงนั้นไม่ได้ทำ ก็มาถึงก้อนที่สองเป็นกลุ่มอาจิน
ครับ
เราทำสม่ำเสมออาจินกรรมนะคราวนี้ถ้าตัวนี้มันเกิดนะไม่ว่าทำอะไรไม่ว่าเล็กว่าใหญ่ทำสม่ำเสมอมันกลายเป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น คราวนี้มันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แทรกอยู่ได้ตลอด ก็คืออาสัน กรรมที่ ก่อนที่จะตายนะมีคนมานำมีคนมานำเพราะแต่ละคนละคนไม่มีใครทำบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครทำดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีทั้งดีมีทั้งบาปเพราะฉะนั้นพระก็จะประจูงไอ้ส่วนที่เป็นดี เพราะฉะนั้นจิตดวงสุดท้ายก็กลายเป็นบุญ ก็ไปเกิดในที่ดีแต่ไปเกิดในที่ดีก็ยัง ก็ไม่พ้นหรอก ยังไงไงก็ต้องมาเกิดตรงนี้หรือไม่งั้นก็ต้องตามไปทำอะไรตรงนั้นนะตรงนั้นก็เป็นอาสันกรรมแล้วก็กรรมสุดตัวสุดท้ายก็คือกรรมที่ทำไม่ครบ
กำเล็กกำน้อย
ไม่ครบองค์ไม่ครบองค์สี่ตัวเนี้ยถ้าสามตัวแรกไม่ไม่เกิดผลนะไม่ให้ผลไอ้ตัวสุดท้ายก็เกิดอันนี้ปัญหาว่าพวกเรา ที่บอกว่าเลือกเกิดได้ เลือกเกิดได้เพราะว่าเราเลือกไม่ไปเกิดข้างล่าง ไม่ไปลงนรก นะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าถ้าจิตดวงสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำตัวอาจินกรรม นะอาจินกรรมหลายคนที่ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ใช้คำพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยไม่ว่าคุณจะตกในสถานะอะไรก็ตามแต่คุณก็มีคำนี้อยู่ในหัวตลอดพุทโธพุทโธพุทโธเพราะฉะนั้นรับรองว่าไม่ไปนรก นะแล้วยิ่งถ้าพวกเราจิตสูงสูง เราก็หายใจเข้าหายใจออกเราก็คิดถึงนะ คิดถึงที่เรียกว่า พุทธานุสติธรรมานุสติอะไรพวกนี้นะคิดถึงพวกนี้มันก็ไปดีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำทั้งหมดนี้มาให้พอดีพอได้พอสมควร เพราะว่ากรรมบางอย่างมันมันแรงมากๆ ที่บางคนไปฆ่าวัวฆ่าควาย ถึงแม้ว่าเราจะมาทำดีมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ไอ้ตัวเนี้ยตอนพอที่เราเกือบเกือบจะตายมันโผล่มาให้เห็น มันโผล่มาให้เห็นแล้วไม่ว่าพระจะมายืนโดยตรงนั้นนะจิตมันก็ไปถึงตรงนั้น นะเห็นมันผุดขึ้นมามันเห็นตัวนี้และจิตดวงสุดท้ายก็ไป นี่ก็คือกลุ่มที่หนึ่งอ่ะกลุ่มที่สองถ้าเกิดเกิดแล้ว พอมาปฏิสนธิในท้องแม่ก็จะมีกรรมตัวที่หนึ่ง นะดูแลในช่วงเก้าเดือน ในช่วงเก้าเดือนทำดีมาในท้องก็จะดีมากๆถ้าทำไม่ดีมาบางทีแม่ก็นึกโกรธขึ้นมาก็กินยาขับ ทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นขึ้นมาก็คือทำไปมาก็แขนหายไปข้าง นะหัวยุบไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยไม่มีขาหรือไม่งั้นก็ข้างในก็เจ็บป่วยนะเรียกว่าแม่ก็สูบ เฮโรอีน กินยาม้าอะไรไปตลอดนะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคเนี่ยตรงนั้นก็มีกรรมอยู่ตัวที่อยู่ในนั้น เพราะพอ คลอดเสร็จปุ๊บก็มีกรรมอีกตัวมารับแต่เป็นกรรมกลุ่มเดียวกัน ถ้าตรงนี้เป็นกรรมไม่ดี กรรมที่ตามมาตอนหลังเกิด ก็เป็นกรรมตัวไม่ดี นะเป็นกรรมเดียวกันเขาเรียกกรรมสนับสนุน อันนี้พอโตมาได้สักพักก็จะมีกรรมอีกกลุ่มหนึ่งมา เรียกกลุ่มกรรมขัดขวาง เป็นคนละกลุ่มกับสองตัวแรก ถ้าเกิดดีดีมาอยู่ตระกูลดีร่ำรวยมหาศาลดูสบายสบายพอถึงปุ๊บไอ้ตัวที่ขัดขวางเนี่ยเป็นฝ่ายตรงกันข้าม ถ้าดีมาไอ้ตัวนี้ร้าย ตัวนี้ร้ายแล้วมีตัวสุดท้ายตัวหนึ่งที่เราเรียกว่ากรรมตามทัน ก็คือกรรมตามทันก็คือเดี๋ยวเป็นอยู่กลุ่มหนึ่งในกลุ่มที่บอกว่าเวลาที่เราทำกรรมไอ้กลุ่มสุดท้ายมีสามมีสี่ตัวก็คือ ตัวที่ ทำแล้วมีผลในชาตินี้ ทำแล้วมีผลในชาติหน้าทำแล้วมีผลในชาติต่อๆไปแล้วก็บางทีไม่ให้ผลเรียกว่าอโหสิกรรม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ที่บอกว่ากรรมตามทันเป็นกรรมในกลุ่ม พวกนี้ ก็คือว่า ชาติที่หนึ่งก็ไม่ให้ผลชาติที่สองก็ไม่ให้ผลชาติที่สามให้ผลแล้วมันไปให้ผลเสริมกับไอ้ตัวกรรมขัดขวางพอดี อยู่มาดีๆสบายๆมาจนรถชนเป้งตายไป ไม่มีไม่ได้ทำกรรมเลยเลย สอง สองชาติไม่ได้ทำกรรมเลย แต่ว่าเป็นชาติที่สามที่ทำมา แล้วมันตามมา ตอนนี้ก็คือเป็นกรรมกลุ่ม สี่ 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 พอเข้าใจตรงนี้นะ ถ้าพอเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะเห็นภาพว่าถ้าเราทำกรรม ที่เรียกว่ากรรมส่งผลในชาตินี้ ทำกรรมทันตา กรรมตาเห็นนะ ทันตาแปลว่าในชาตินี้ ตาเนี้ยคู่เนี้ยเราจะเห็นว่ามันเกิดกับเรา ที่หลวงพ่อจรัญพูดบ่อยๆ กรรมในกลุ่มนี้นะฮะ แล้วส่วนใหญ่ที่หลายกรรมไม่ไปเกิดในชาติหน้าของเรา เพราะว่ามันไปเกิดในชาติต่อไป เพราะในชาติหน้าบางทีมันเลือกไม่ได้ เพราะหลายคนทำกรรมหนักๆไว้ ชาติที่สองเนี่ยไปอยู่นรก พอชาติที่สามกลับมาเป็นมนุษย์ มันถึงจะมาส่งผล มันถึงจะมาส่งผลนะ บางทีพระมาช่วยขึ้นสวรรค์ไป ไปอยู่ข้างบน มันก็เลยต้องกลับมาจัดการในชาติที่สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเข้าใจกรรมพวกนี้ทั้งหมดแล้ว เราก็จะทำยังไง นะ เราจะทำยังไงให้เหตุ มันพอดีกับเราที่เราต้องการ เราไม่ต้องการไปข้างล่าง เราก็ยังไม่ได้ปรินิพพานเลยนิพพาน มันก็มีแค่สามทาง ก็คือเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เป็นพรหม เป็นพรหมก็มีทางเดียวที่จะไป
ใช่
ก็คือนั่งสมาธิ ได้ฌาน นะ เป็นเทวดานั้นง่ายที่สุด ทำบุญทำทานทำอะไรต่ออะไรเยอะๆ เป็นเทวดาแน่ๆ เป็นคนนะ เป็นคนก็ค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าคนนี้เน้นที่ศีลห้า นะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เราทำมาทั้งหมด มันไปเสริมกับไอ้กรรม สิบสอง ตัวนั้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่ใครทำดีๆดีๆอยู่เนี่ยก็โอเค มันก็ไปในทางที่ดีได้นะ เพราะฉะนั้นก็อายุวันโนสุขังพลังนะครับ